สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้แม่ขาวมาสวนยางจ้ะแต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ หน่อไม้กำลังงาม แต่ว่าเพิ่งจะเกิดค่ะพี่น้องยังบ่หลายจ้ะ แต่ไปเบิ่งทางอื่นอีกค่ะ เห็นบ่ พูนหน่อหนึ่งค่ะเห็นบ่พี่น้อง จ้ะ บ่หลาย บ่หลายหน่อบ่เอาดอก เอาไปให้เพิ่นใหญ่ซะ เห็นอยู่สองหน่อค่ะ เห็นอยู่สองหน่อมีบ่หลาย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางพุ่นอีกกันพี่น้อง นี่จ้ะ จ้ะกอทางนี้ กอนี้ก็มีอยู่ค่ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะ เห็นหน่อหนึ่ง ทางพุ่นบ่มี ตายหมดแล้วต้นใหญ่ ขี้หมดค่ะพี่น้อง โอ้ยยุงก็หลาย อ๋อฮอยคนหักตัวนี้ ฮอยคนหักเอาแล้ว เห็นฮอยหักบ่พี่น้อง ฮอยคนหักเอาแล้วจ้ะ แล้วแต่นอสั่น โอ้คุณนอนหนึ่งอีกค่ะพี่น้องเห็นบ่พูนจ้ะ แม่ขาวก็หมุนมาเบิ่งซื่อๆเด้ จ้ะนี่นอนหนึ่ง มีฮอดกิ้งกือคือเก่าหั่นล่ะ โอ้นอนหนึ่งนอนน้อยๆนี่อีกนอนหนึ่งอ๋อมีสี่หานอแต่ว่าบ่เอาดอกพี่น้องมีแนวกินอยู่ จ้ะปล่อยไว้เพิ่นใหญ่ซะเนาะ ยุงก็หลาย เห็ดบ่มีค่ะพี่น้องขวบโปก่อน บ่ได้จักดอก สงสัยสิได้กลับไปป่นเห็ดอันตะวันเก็บไปเมื่อวานนี่ล่ะ ทีนี้บ่มีเห็ด โปกัน ก็สิพาไปเบิ่งวิธีกรีดยาง จ้ะตัวนี้คือกรีดแล้วแล้ว สวัสดีครับแน่
สวัสดีครับ
หน้าฝนต้นยางซุ่มๆ วิธีกรีดก็ต้องพิถีพิถันแหน่จักหน่อย <laughs> บ่ซั้นมันสิไหลถิ่ม มันจะบ่ไหลลงหลิ่ม มันจะบ่ไหลตามหลิ่มค่ะ ค่ะ เดี๋ยว แม่ขาวสิ ขวานโปยางให้เพิ่นบัด เอาเฮ็ดจั่งใดนี่ มือเดียวเลยนี่ แกะเอาเด้อ
เตรียมก็บ่ต้องนั่น
อ๋อ อันใดเต็มบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องแกะเลยแม่นบ่สิเปลี่ยนโปเลยติ โปอยู่ไสล่ะ
แกะเองก็ได้
อืมเอาโอเค เราว่าเราสิแกะเองว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยว อันใดมันเต็มเต็มเราสิแกะเอง อันใดบ่เต็มแม่ขาวก็สิคว่ำโปให้เลาบาด เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่ายางกรีดไว้สองชั่วโมงมันสิได้หลายปานใดพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยจ้า ไปดูกันเลย ว่าสองชั่วโมงมันสิได้หลายปานใดค่ะ ว่า ต้นนี้ ได้พอประมาณค่ะ บ่หลาย อันนี้ต้นแรกที่เพิ่นกรีดไว้จ้ะ ได้บ่หลายพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นอีกค่ะ สองชั่วโมง อันนี้ก็ยังย่อยปอกปอกอยู่ เพิ่มขึ้นมา หลายกว่าเก่านิดหนึ่งค่ะ อันนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ เพิ่มขึ้นมา นิดนึงคือกัน ส่วนอันนี้ นิดเดียว ต้นนี้ยังย่อยไว้อยู่ ใกล้จะครึ่งถ้วยแล้วค่ะต้น ตอนนี้แดดออกแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังย่อยอยู่ รอประมาณสามชั่วโมงค่ะพี่น้อง สามชั่วโมง สามชั่วโมงบ่ฮู้ว่า อันนี้ก็ย่อยอยู่ค่ะ บ่ฮู้ว่าจะเซาย่อยหรือบ่ ตอนนี้แดดออกค่ะ แต่ก็บ่เป็นน่าไว้ใจค่ะ ยังเฝ้าระวังอยู่ค่ะ กับการว่าฝนสิตกหรือบ่ อันนี้ ครึ่งถ้วยค่ะพี่น้อง โอเคอยู่จ้ะ ต้น ต้นใหญ่ค่ะ ต้นใดใหญ่ ต้นใดสมบูรณ์ก็จะออกหลายแน่ ได้หลายแน่ จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็โอเคค่ะพี่น้อง กรีดยางยามมื้อเว็น กรีดยางยามมื้อเว็นก็สิได้ประมาณนี้แหละจ้ะ ก็ยังดีกว่าบ่ได้ ย่อยปั๊บปั๊บอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นกรีดตอนกลางคืนก็สิได้ดีกว่านี้อยู่พี่น้องจ้ะ ได้เกินครึ่งถ้วยพู้นแหละ น้ำยางมัน ถ้าอากาศมันเย็นน้ำยางก็จะไหลดีกว่านี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า ลาพี่ลาน้องไปกับกลางสวนยางกลางป่ายางนี่แหละเด้อจ้า อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่ขาวนำแน่เด้อจ้า แล้วก็กดกระดิ่งนำเด้อ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแม่ขาวค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า